ถ้าถึงเวลาที่ต้องจ่ายเนี่ย
อ่า
น้าไม่มีเงินเนี่ยน้าจะทำยังไงต่อ
นับตังไม่ไหวไหลมาเทมาคาถารับทรัพย์ฉบับจิน
นะ แล้วเพราะอะไรอ่ะนะถึงคิดว่าน้าจะจ่ายไม่ไหวอะครับ
ก็ไอ้งานแบบน้านะมันได้เงินเป็นรายวันแต่บางครั้งอ่ะมันก็ได้เป็นแบบเหมาเหมาแบบรับเหมาอ่ะนะแล้วคันเนี้ยน้ากลัวเนี่ยเวลาถึงเวลาจ่ายมันจะจ่ายเขาไม่ได้อะสิ
อย่างเงี้ยน้าไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าเงินไชโยอ่ะสินเชื่อจำนำทะเบียนรถสามารถผ่อนจ่ายได้นะ
ผ่อนยังไงเหรอ
สมมุติว่าน้าต้องจ่ายต่อเดือน สองพัน บาทใช่ไหม
อ่ะสองพันบาท
น้าสามารถแบ่งจ่ายได้ครับ
แบ่งจ่ายได้ด้วย
ใช่
แล้วมันจ่ายยังไงแบ่งจ่ายกี่ครั้งอะ
มันจะแบ่งจ่ายกี่ครั้งก็ได้นะน้าต้องจ่ายเดือนละ สองพัน ใช่ไหมช่วงไหนอะที่น้างานเยอะๆได้เงินก้อนใหญ่ๆมาเนี่ยน้าก็จ่ายไปก่อนเลย หนึ่งพัน บาท
จ่ายไปก่อนพันหนึ่ง
แล้วก็ช่วงกลางๆเดือนเนี่ยถ้าสมมุติว่างานน้อยหน่อยได้เงินก้อนมาช้าหน่อยนะก็อาจจะทยอยจ่ายมาสองร้อยบาทบ้างสามร้อยบาทบ้างและพอถึงวันครบกำหนดอ่ะน้าก็จ่ายมาอีกห้าร้อยบาทนะอ่า
อืม ทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
ทำแบบนี้ได้เลยนะน้าจะจ่ายแบบไหนแบ่งจ่ายยังไงช่วงไหนของเดือนก็ได้ขอให้น้าจ่ายให้ครบพอถึงวันครบกำหนดก็พอ
อืม แล้วแบบเนี้ยนะน้าต้องไปจ่ายที่ไหนได้บ้างอะ ไม่ใช่ว่าไอ้ตอนกู้อะกู้ง่ายทำนู่นทำนี่ง่ายนะแต่เวลาจ่ายเงินคืนน่ะมันจ่ายยากๆอย่างนั้นน้าไม่เอานะ
อ๋อ โอ้โหนะช่องทางในการชำระเงินของเงินไชโยนะง่ายสะดวกสบายหลายช่องทางมากๆ
เออมีตรงไหนมั่งไหนลองยกตัวอย่างให้น้าฟังดิ
อย่างแรกนะนะน้าสามารถจ่ายได้เลยที่สาขาของเงินไชโยนะใกล้ที่ไหนจ่ายที่นั้นได้เลยอย่างที่สองนะน้าสามารถจ่ายผ่านทาง
เออ
คิว อาร์ Code ก็ได้
เหมือนกับที่น้าจ่ายไอ้ค่าฟงค่าไฟอะนะ
ใช่
เออก็ดีนี่ว่ะ
หรือว่าอย่างที่สามนะสามารถจ่ายผ่านทาง Mobile Banking
เออ
เออแอปพลิเคชันได้ทุกธนาคารเลย
เออ ได้ทุกธนาคารด้วย
ใช่
อู้อย่างนี้ก็ดีนะมีทุกธนาคารอยู่แล้ว
ยังไม่หมดนะนะนะสามารถจ่ายผ่านทางเคาน์เตอร์เซอร์วิสก็ได้
เช่นอะไรบ้างอะ
นี่เลยอย่างแรกเลย เซเว่น อีเลฟเว่น
เซเว่น
บิ๊กซีก็ได้
บิ๊กซีได้ด้วย
นะสามารถไปจ่ายที่โลตัสก็ได้
เยอะดีจริงๆเลย
แต่ยังไม่หมดนะ
ยังมีอีกเหรอ
ใช่
อะไรอีก
เดอะมอลล์ก็ได้
เดอะมอลล์ได้ด้วยเอาอย่างนี้ดีกว่า
ยังไงนะ
ไม่ต้องไปซื้อของละ
เอ้าทำไมอ่ะ
นัดตัดสินใจแล้วเมื่อกี้เนี่ยขับรถผ่านแวบๆแวบๆที่สาขาเนี่ย
เออ
เดี๋ยวเองจอดให้น้าที่สาขานิดนึง
อ่ะ
เดี๋ยวน้าจะลงไปคุยกันเรื่องกู้เขาหน่อย
เอ้าแล้วเดอะมอลล์ไปซื้อของไม่ไปแล้วหรอ
ไม่ไปแล้วไม่ต้องซื้อแล้วเลยนะ
เอาเอานะจะไปกู้แล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
ผมจะได้ยูเทิร์นข้างหน้าเลย
เออ
โอ้ยอย่างนั้นไปเลยนะ
ไปที่ไหนอะ
เอาไปที่เงินใช้
ไชโย ไปที่ไหนนะ
เงินใช้
โย
ขอเพียงมีเงินนะไชโยไชโยไชโย